สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ เช้าบ่าย วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่น แต่ละรอบนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องบ่มัก บ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าทุกท่านสามารถใช้ได้ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคนเรามาดูนะคะ เรามาดูวันที่สี่ก่อนเนาะพี่น้องค่อยไปดูวันที่ห้านะคะ ทุกท่านวันที่สี่นะคะจะให้เด่นเก้าและแปดนะคะสำหรับลาวสตาร์นะคะ มาแปดแปดศูนย์ หกแปดนะคะทุกคน คู่แปดศูนย์ไม่จับให้นะคะ ทุกคนจับแต่เก้าศูนย์พี่น้อง <laughs> มันหลายตัวนะคะทุกคนแปดนะคะ แปดหกไม่ได้จับให้จับแต่แปดเจ็ดกับแปดห้าพี่น้อง จงไม่เพิ่นออกคักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะใจจับเลขบ่ค่อยเข้าเลยพี่น้องช่วงนี้นะคะ ทุกคน จักเป็นหยังพี่น้องค่ะเอา มาดูวันที่ห้านะคะ ทุกคน เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะ พี่น้องใจก็ มือนี้ช่วงนี้เป็นแปลกๆนะคะ ทุกคนจับหวยลาวสตาร์ไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่ช่วงอีหลีพี่น้อง เรามาดูที่ห้านะคะ วันที่ห้าใจคำนวณตัวเด่นได้อยู่ที่ห้าและ สี่นะคะ ทุกคน มาดูความน่าจะเป็นนะคะ ห้านะคะพี่น้อง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าสี่ สี่นะคะทุกคน สี่หนึ่ง สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หก ห้าหกไม่ได้จับให้เดี๋ยวพี่น้องจงมาให้มันออกสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขมันหลายตัวนะคะพี่พี่น้องค่ะสี่ศูนย์ สี่แปดพี่น้องใจเขียนผิดนะคะสี่หนึ่งสี่แปดสี่ศูนย์สี่หกนะคะทุกคน ผู้ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าสี่สี่ห้านะคะทุกคน วันนี้นะคะใจชอบสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะพี่น้องชอบเพิ่มนะคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนชอบ ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ พี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะคะ พี่น้องคนเฮามักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคนสำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเมื่อวานนี้เจ็ดกับสองหลุดนะคะ ทุกคนลาวสตาร์นะคะ เลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตามมักพี่น้อง หรือว่าโอคาคลิปนี้ไปต่อคลิปใหม่ก็ ใช้เลขเด่นประจำวันดูได้ ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะคะ ทุกคนลองเอาไป ลองเอาไปเขียนดูนะคะ ทุกคนว่ามันเข้า หุ้นไหนบ้างนะคะ ทุกคนค่ะทุกท่านขาสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ